สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็ มาเจอกับนุกปุ้ยอีกแล้วนะคะค่ะวันนี้ค่ะเราก็จะเป็นเมนู ปลาเซลมอนย่างนะคะ ย่างน้ำปลาค่ะ เราก็จะมีปลาแซลมอนแบบนี้นะคะแล้วก็ เราก็จะ ใส่น้ำปลาลงไปเลยค่ะ เนาะ แล้วเราก็จะนำไปย่างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่ค่ะทุกคนปลาเราก็จะเอาไปใส่หม้อแบบนี้นะคะ หม้อย่างของเราเราก็เอาเข้าไปเลยค่ะเหมือนเดิมค่ะ กดเปิด เลื่อนไปหาปลานะคะ นี่ค่ะเรียบร้อย แล้วมันก็จะออโตเมติกเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนปลาย่างของเราเป็นไงน่ากินไหมเอ่ย น่ากินใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรา เสร็จจาก ย่างปลาเราก็จะไปทำสลัดต่อนะคะ นี่ค่ะทุกคนสลัดของเราค่ะนี่ค่ะก็จะมี เดิมๆค่ะเพราะว่า วัน ก่อนหรือวันไหนที่เราเปิด ข้าวโพดไว้เราก็ใช้แค่นิดครึ่งเดียวนะคะตอนนี้มันก็เลยอีกเราก็มา ใช้อีกได้นะคะเอาใส่ตู้เย็นไว้ นี่ค่ะมันก็จะมีผักกาดแก้วแล้วก็ มะเขือเทศแล้วก็แตงกวาแล้วก็ข้าวโพดนะคะส่วนน้ำสลัดในวันนี้ไม่ได้ทำนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปสำเร็จรูปในขวดเลยนะคะง่ายดีเพราะวันนี้ จะต้องไปสถานทูตไป ไปทำบัตรประชาชนใหม่ค่ะก็เลยรีบๆนะคะ นี่ค่ะทุกคนหลังจากที่ ปลาเราย่างเสร็จข้าวเราหุงสุกแล้วนะคะข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะแล้วก็นี่ค่ะ สลัดเราก็ทำเสร็จแล้วแล้วเราก็เอานี่ค่ะมันจะใส่จานพร้อมเสิร์ฟแบบนี้นะคะนี่ก็จะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วก็เราก็จะเอาเนยวางบน นี้ให้มันละลายเนยก็จะเป็นเนยรสเค็มนะคะอืมแล้วก็นี่ค่ะปลา เราก็จะเอาน้ำสลัดนี่แหละค่ะราดมันไปค่ะก็นี่ค่ะน้ำสลัดเป็นยังไงน่าทานไหมเอ่ยค่ะ วันนี้ก็มาทาน ปลาย่างกันนะคะเซลมอนย่างนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เข้ามาชมคลิปแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ